วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมราชธานีชั้น แปด อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอก และรังสีวินิจฉัย โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี แพทย์หญิงชุติวรรณ วิวัฒนาสิทธิพงศ์ รักษาการแทนในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านโรคมะเร็งรอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช ครั้งที่ สิบแปดพฤศจิกายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอด พร้อมด้วยดอกเตอร์ชลิยาวามลุน รองผู้อำนวยการด้านการพยาบาล โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ ทั้งนี้มะเร็งปอดเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดทั่วโลก จากข้อมูลองค์การอนามัยโลกในปี สองพันยี่สิบสอง ทั่วโลกพบผู้ป่วยรายใหม่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบห้า รายสำหรับประเทศไทย โรคมะเร็งปอดถือเป็นหนึ่งในห้าของมะเร็งที่พบบ่อย พบมากเป็นอันดับสองในเพศชาย และอันดับสี่ในเพศหญิง แต่ละปีจะมีผู้ป่วยรายใหม่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสอง ราย มีผู้เสียชีวิตประมาณ สี่สิบ รายต่อวัน ปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญของโรคมะเร็งปอด คือการสูบบุหรี่ หรือได้รับควันบุหรี่มือสอง พันธุกรรมการสัมผัสสารก่อมะเร็ง อาทิ ก๊าซเรดอน แร่ใยหิน รังสี ควันธูป ควันจากท่อไอเสีย และมลภาวะทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นต้น และเนื่องในเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอด โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์ถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านโรคมะเร็งรอบรู้มะเร็งกับ ยู บี ซี เอช ครั้งที่ สิบแปด พฤศจิกายนเดือนแห่งการรณรงค์ต้านภัยมะเร็งปอด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชน นักเรียนนักศึกษา และบุคลากร ได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องมะเร็งปอด ส่งเสริมการรณรงค์ป้องกัน และการรักษาในระยะเริ่มต้น เพื่อลดอัตราการตายด้วยโรคมะเร็งปอดต่อไป ในงานจัดให้มีกิจกรรมนิทรรศการภัยบุหรี่ และการป้องกันมะเร็งปอด ฝุ่นควันมลพิษ ความรู้เรื่องมะเร็งปอด การดูเซลล์มะเร็งปอดด้วยกล้องจุลทรรศน์ บริการให้คำปรึกษาด้านโรคมะเร็ง บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพเช็คอัพ เสวนาในหัวข้อ พฤศจิกายนเดือนแห่งการรณรงค์ภัยมะเร็งปอด โดยแพทย์หญิงสายใจ สุภอัฐกร แพทย์เฉพาะทางด้านอายุรศาสตร์ และมะเร็งวิทยา โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี กรมการแพทย์ ซึ่งมีนักเรียนโรงเรียนเบญจมมหาราช และบุคลากรโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี เข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งร้อย คน
มะเร็งปอดสามารถป้องกันได้โดยการหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็
เรียนถุงอาหารทานด้านนอกนะคะลูกน้ำอะไรด้านนอกเลยค่ะ
การหลีกเลี่ยงในสถานที่ที่มีฝุ่นควันพิษ รวมทั้งใส่อุปกรณ์ป้องกันใส่หน้ากากป้องกันนะคะ
นะคะ
แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็ตรวจร่างกายเป็นประจำนะคะ
ทานเด็กให้เรียบร้อยแล้วค่อยเข้ามานะคะลูก คุณหมอนัดกี่โมง
โดยสามารถมาตรวจเอ็กซเรย์ปอดเบื้องต้นนะคะ แต่ถ้าเรามีความเสี่ยงคือในผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป แล้วก็มีประวัติการสูบบุหรี่ติดต่อกัน อย่างน้อย สิบห้า ปี หรือว่าเลิกบุหรี่มาแล้วไม่เกิน สิบห้า ปี จะต้องมาตรวจคัดกรองมะเร็งปอดนะคะ โดยเอ็กซเรย์ปอด หรือถ้าจะให้แม่นยำมากขึ้นก็ต้องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะคะ ดังนั้นจึงขอเชิญชวนประชาชนนะคะ ให้รณรงค์เรื่องการลดเลิกสูบบุหรี่นะคะ รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีควันพิษต่างๆ ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะใส่หน้ากากอนามัยป้องกันนะคะ แล้วก็หมั่นดูแลสุขภาพออกกำลังกาย แล้วก็ตรวจร่างกายประจำปีนะคะ ถ้าถ้าตรวจร่างกายแล้วพบว่ามีความผิดปกติก็สามารถมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้
ก็มะเร็งปอดนะคะก็เป็นมะเร็งชนิดหนึ่งที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้นะคะ แต่ว่าในปัจจุบันนะคะก็มีการรักษาที่ค่อนข้างหลากหลายค่ะ ถึงแม้ว่าตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดชนิด ลุกลามแล้วระยะสี่แล้ว แต่ว่าในปัจจุบันเรามียาในการรักษามากมายค่ะ เช่น ยาเคมีบำบัด ยาพุ่งเป้า หรือว่ายาภูมิคุ้มกันบำบัดค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ สามารถยืดระยะเวลาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งปอดระยะสี่ได้มากถึงสองปีเลยค่ะ ถ้าเทียบกับเมื่อสมัยก่อนที่ยังไม่มีการรักษา